ดีพี่ๆเพื่อนๆน้องๆทุกท่านนะครับผมพบกับ ช่องอสูรกายสายล่านะครับผมอสูรกายสายล่าก็พูดทุกเรื่องนะครับพูดเกี่ยวกับเรื่องทุกสิ่งทุกอย่างนะครับใน โลกใบนี้นะครับผมแต่ว่าคลิปนี้ ก็จะมาพูดถึงเรื่องอาวุธปืนนะครับผม ก็ท่านไหนที่ อยากจะ ได้นะครับผม อยากจะมี ปืนลูกกรดนะครับจุดสองสองนะครับไว้ใช้ งานสักกระบอกหนึ่งนะครับ ก็ผมก็ได้มานะครับเดี๋ยวท้ายคลิปเราก็จะมา ทดสอบนะครับ ความแม่นด้วยนะครับด้วยกระสุน อันนี้คือกระสุนหัว หัวเขาเรียกว่าหัวแดงเนาะ แล้วก็ปลอก เป็นปลอกสแตนเลสนะครับก็คือแรง แรงสูงนะครับแล้วก็ ของยี่ห้อ ยี่ห้อนี้นะครับ Sellier Bellot นะครับผม แล้วก็ ตัวนี้นะครับมีของผมก็มีอยู่สาม มีอยู่สามชนิดกระสุนนะครับ ก็จะเป็นตัวนี้เป็นหัวรูนะครับ หัวรูเป็นของ อีเล่นะครับอีเล่ Subsonic นะครับอีเล่ Subsonic ตัวนี้นะครับอีเล่ Subsonic ก็สามสิบแปด grain นะครับตัวนี้ ตัวนี้สี่สิบ grain นะครับสี่สิบ grain ตัวนี้จะเป็น จะเป็นหัวดำธรรมดานะครับหัวดำธรรมดา ก็จะเป็นอากิล่านะครับจริงแล้วเนี่ยตอนที่ไปซื้อกระสุนนะครับก็ คิดหนักอยู่นะครับว่า ถ้าเกิดว่าเราตั้งกล้องไว้ ระยะนี้นะครับด้วยกระสุนขนาดนี้นะครับ เราจะต้องไปตั้งกล้องใหม่ไหมนะครับไอ ถ้าเกิดว่าเราเปลี่ยนเปลี่ยนชนิดกระสุนนะครับ เปลี่ยนยี่ห้อนะครับเพราะว่าแต่ละยี่ห้อนี่ ก็ ความไว แรงดันเนี่ยอาจจะไม่เท่ากันนะครับแต่ว่า ไม่ต้องเป็นห่วงเลยครับก็คือถ้าเกิดว่าเรายิงตั้งกล้องเนี่ยตั้งกล้องตัวนี้นะครับไว้ที่เรายิงกระสุนขนาดเท่าไหร่นะครับ ขนาดสี่สิบเกณฑ์นะครับ ก็ยังเข้าเป้าเดิมนะครับไม่มีผิดเพี้ยนเลยนะครับก็ถ้าเกิดว่าท่าน ท่านไหนที่ ใช้ยี่ห้ออื่นแล้วอยากจะเปลี่ยนยี่ห้อนะครับก็ไม่ต้องตั้งกล้องใหม่เลยนะครับก็ถ้าเกิดว่าเรา ใช้ยี่ห้อนี้สี่สิบเกณฑ์นะครับ เราก็ ไปซื้อยี่ห้อที่สี่สิบเกณฑ์มาใช้นะครับ ก็ใช้ได้นะครับ ขนาดไอ มีอยู่ตัวหนึ่งนะครับ มีอยู่ตัวหนึ่งก็ สามสิบแปดนะครับสามสิบแปดก็ยังแม่นเหมือนเดิมนะครับ ก็ เดี๋ยวท้ายคลิปก็ จะมียิงทดสอบให้ดูนะครับยิงลูกมะพร้าวนะครับก็ อยากจะคลิปนี้ก็อยากจะแนะนำนะครับพี่ๆเพื่อนๆน้องๆท่านไหนที่ อยากจะมีอาวุธ ถูกกฎหมายนะครับ จุดสองสองนะครับ หรือว่าลูกกรดบ้านเรานะครับแนะนำตัว ยี่ห้อ ซี แซด นะครับ ก็ไว้ใจได้นะครับก็ตัวนี้เป็นลำยาวนะครับผมว่ายี่สิบแปดนิ้วไม่ยาวนะครับ ผมไปเห็น ลำสั้นๆนะครับยี่สิบนิ้วหรือว่าสิบแปดนิ้วเนี่ย ผมว่ามันดูด้วนๆยังไงไม่รู้นะครับ ก็ แนะนำนะครับ ราคากลางๆนะครับ ก็ ไม่แพงมากแต่ว่าแม่นนะครับอยู่ที่เรานะครับก็ครั้งนี้ก็จะไปยิงในระยะประมาณ สิบเมตรหน่อยๆนะครับแล้วก็ไม่ได้พลาดแท่นนะครับ ยิงยากอยู่นะครับตัวนี้นี่ ก็ จะเป็นอันนี้นะครับ ใช้ขาสูงนะครับขาสูงคือมอง ถ้าเกิดว่าระยะใกล้จริงๆเนี่ยเราก็ยิงศูนย์เปิด ยิงศูนย์เปิดได้เลยนะครับ ก็เพราะว่าเวลาเราไป ออกล่าใช่ไหมครับ อาจจะ ระยะใกล้เกินไปนะครับเราก็ใช้นี่นะครับ ใช้เล็ง เล็งลอดนะครับลอด ก็คือขายกสูงนะครับ ต้องใช้แบบนี้นะครับ โอเคเดี๋ยวเราไปดูคลิปการยิงทดสอบกันเลยครับผม ก็มาถึงเวลาทดสอบนะครับด้วย ปืน ลูกกรดสี่ห้าเจ็ดจากัวนะครับลำยาวนะครับ ลำยาว ยี่สิบแปดนิ้วนะครับด้วย กระสุนสามชนิดนะครับก็จะมีหนึ่ง หัวทองเหลือง ปอก เงินนะครับแล้วก็ ลูกหัวดำรูนะครับ หัวดำหัวรูแล้วก็ แล้วก็หัวดำธรรมดานะครับ หัวดำธรรมดาเดี๋ยวเรามา ยิงนะครับ ยิงลูกมะพร้าวนะครับ นู่นนะครับลูกมะพร้าวอยู่มีอยู่สามลูกนะครับก็ จะลองยิงดูว่าทะลุทะลวงขนาดไหนนะครับเดี๋ยวเรามายิงดูกันครับ ยิงลงป่าอ้อยนะครับ ลองยิงดูนะครับ ลองยิงแล้วก็ลองฟังเสียงดูนะครับ เดี๋ยวเราลองยิงลูกหัวดำก่อนนะครับเริ่มจากลูกที่ หนึ่งจากซ้ายไปนะครับ มือจะต้องนิ่งจริงนะครับเพราะว่าลูกปืนเม็ดเดียวนะครับ โดนไหมนะครับ ต่อไปลูกหัวรูนะครับ หัวรู ลูกที่สองนะครับ พอดีลูกมะพร้าวกลิ้งไปนะครับตกนะครับก็มา เม็ดสุดท้ายนะครับตัวนี้นะครับผม ตัวนี้ ก็จะเป็นหัวทองแดง เคลือบทองแดงนะครับแรงสูง เสียงดังมากเลยนะครับ ไปดูเป้ากันครับ ระยะสิบเมตรหน่อยๆนะครับ โดนทุก ลูกเลยนะครับ ก็มาดูลูกแรกนะครับ ลูกแรก ลูกแรกนี้ก็คือ กระสุนหัวดำธรรมดานะครับ รูเข้า รูเข้าตรงนี้นะครับ รูเข้าตรงนี้แล้วก็รูออกนะครับ รูออก แล้วก็ มาลูกที่สองนะครับ ลูกที่สองนี่คือ ตัว ตัวหัวดำรูนะครับ ก็รูก็จะเข้าตรงนี้นะครับรูเล็กนิดเดียวนะครับ แล้วก็รูออกนะครับ มะพร้าวนี่ก็เหนียวเหมือนกันนะครับ เหนียว นี่รูออกนะครับอนุภาพของหัวรูนะครับ ต่อไปก็จะเป็น หัวทองแดงนะครับหัวทองแดงนะครับ ก็ทะลุนะครับ เข้าตรงนี้นะครับ ไอ้ ลูกหัวทองนะครับเข้าตรงนี้ออกตรงนี้นะครับ รูออกนะครับ มะพร้าวนี่เหนียวนะครับ ดูฮะ ทะลุหมดเลยนะครับ ก็มาถึงพระเอกของเรานะครับ ก็แนะนำนะครับพี่ๆเพื่อนน้องๆที่สนใจที่จะซื้อปืนลูกกรดนะครับ เมื่อก่อนนี่ผม เคย อยากจะได้แบบกึ่งอัตโนมัตินะครับแบบไอ ของลูเกอร์นะครับลูเกอร์สิบทับสองสองนะครับปังๆนะครับอันนี้อันนั้นนี่ผมว่า มันไม่ค่อยแม่นนะครับไม่แม่นเท่ากับตัวนี้นะครับ ระบบ กึ่งอัตโนมัติกับเลื่อนนะครับ มันจะ เสถียรกว่ากันนะครับ ราคาก็พอๆกันนะครับราคาก็ไม่ถูกไม่แพงนะครับ ราคากลางๆแล้วก็แม่นนะครับก็มีถูกกว่านี้ก็จะเป็น ยี่ห้ออะไรไอ้ล็อกไอแลนด์นะครับของฟิลิปปินส์นะครับ ก็ไม่ชอบนะครับ ไอ้ตัวนี้ ตัวนี้เป็นสี่ห้าเจ็ดนะครับ สี่ห้าเจ็ดจากัวนะครับ โอเคนะครับสำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้เท่านี้ก่อนนะครับผมก็ท่านไหนที่ เข้ามาชมคลิปก็กดไลค์กดแชร์ให้หน่อยนะครับผม สวัสดีครับเดี๋ยวคราวหน้าก็จะ เอ่อมี หน้าไม้นะครับ คอสโบนะครับ เป็น รุ่นใหญ่นะครับรุ่นใหญ่เดี๋ยวจะมาให้ชมกันนะครับผมสำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้เท่านี้ก่อนนะครับผม สวัสดีครับ